สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้กะคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็อยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละครับ หลังจากฝนบ่ตกมา 3-4 มื้อ 4 วันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็ได้กรีดยางปกติแล้ว สองมือครับ สองมีดครับ เดี๋ยวนี้พี่น้อง ยาง บัดนี้บรรยากาศในสวนในไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ พาชมบรรยากาศหลังจากฝนเอื้อนฝนซาไปหลายมื้อครับ 3-4 วันนะ พ่อใหญ่สายก็อยู่กับฮั้วกับสวนครับ กรีดยางหยอดน้ำกรดเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศสวนยางครับพี่น้อง อันนั้นก็เป็นเถียงนาเถียงสวนครับพี่น้อง อันนั้นก็ลงไปหั่นก็เป็นสระปลาครับ อันนั้นก็เป็นโรงต้มน้ำ โรงต้มน้ำ ต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง ต้มน้ำ ต้มหน่อไม้ ยามหน่อไม้เกิดหน่อหน้าแล้งครับ เดือนเมษาพฤษภาก็ต้มหน่อไม้ขายครับพี่น้อง อันนี้เป็นโรงต้มหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นรกไก่เด้อพี่น้องเด้อ นี่รกไก่ คอกไก่ เล้าไก่ครับ เล้าไก่ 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 นี่ครับพี่น้อง เล้าไก่ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็อยู่นำฮั้วนำสวน <coughs> ที่มาแปลงฮังรกรัง ทำรังไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ นี่รกไก่ครับ เล้าไก่พี่น้อง พ่อใหญ่สายเฮ็ดเป็นฮ้านไว้เนี่ย อันนี้ เนี่ยไก่แม่หนึ่งแม่ฟักครับพี่น้อง นี่ฟักกำลังฟักครับพี่น้อง ฟักละ บัดนี้ก็สิเฮ็ดฮัง เฮ็ดทำรังให้ไก่ครับพี่น้อง เฮ็ดรังให้ไก่ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศสวนยางครับพี่น้อง นี่ยางครับพี่น้อง นี่กรีดยางได้ 3-4 มีดครับ ปลอไปเลยครับ ต้นน้อยอยู่ครับพี่น้อง ยางยังน้อยอยู่ ก็ยังบ่ทันได้หลายเด้อพี่น้องเนาะ ก็ได้ 4 มีดครับพี่น้อง นี่บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บรรยากาศไฮ่สวนยางพ่อใหญ่สายครับพี่น้อง นี่แหละครับ แปนอยู่ครับพี่น้อง โล่งดีอยู่ สบายหูสบายตาครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีสวนยางก็ได้ ช่วงนี้ก็ถือว่าราคาก็พอใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็อยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละ คนทำมาหากิน คนวิถีชีวิตเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ยางครับพี่น้อง พาชมสวนยาง ผมสวยยางซื่อดอกพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิมาแปลงฮังไก่พี่น้อง รังไก่ รังไก่ ทำรังไข่ครับพี่น้อง รังไข่ ทำรังไก่ให้มันไก่ไข่ครับพี่น้อง เด้อ พ่อใหญ่สายนี่ครับ เตรียมอุปกรณ์ ตะกร้า กะต่าครับพี่น้อง กะต่า ลังครับ กะมังครับพี่น้อง กะมังนี่แหละครับ เป็นของเศษของที่มันจะถิ่มแล้วครับพี่น้อง จะเสียแล้วละ เฮาก็เอามาทำรังไข่ ทำรังไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็เห็นเด้ นี่ครับ เฮ็ดฮ้านไว้แล้วครับ เริ่มเฮ็ดฮ้านแล้วพี่น้อง ทำร้านไว้แล้วพี่น้อง ทำร้านไว้แล้วเนี่ย บัดนี้ก็สิเอา นี่เฮ็ดฮังครับพี่น้อง เฮ็ดทำรัง อันนี้เฮ็ดเป็นชั้นไว้ครับพี่น้อง นี่ชั้น เป็นชั้นไว้พี่น้อง เห็นดิ อันนี้ก็จะเอาฮัง เอารังมาใส่นี่พี่น้อง กระตา เอาตะกร้ามาใส่ครับพี่น้อง นี่เด้พี่น้องเด้ ตะกร้าครับพี่น้อง ตะกร้า ใส่แบบนี้พี่น้องเนาะ ใส่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใส่แบบนี้ เห็นไหม ไข่มันมีหลายตัวพี่น้อง มีหลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่ ไก่เจ็ดแปดตัวครับพี่น้อง กำลังเป็นสาวครับพี่น้อง กำลังไล่กลุ่มไล่คุ้มกันอยู่พี่น้อง ก้อย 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 เด้ ก้อย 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 ก้อยแล้วพี่น้อง ก้อยแล้ว เริ่มก้อยแล้วพี่น้อง เอาไว้อย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละ พ่อใหญ่สายก็สิเฮ็ด ทำรังให้มันครับ ทำรังให้มันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็เฮ็ดฮังพี่น้อง มัดให้เอาลวดมัดพี่น้อง เอาลวดมัดก้นตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็มัดเฮ็ดฮังไข่เนาะพี่น้องเนาะ อันเพื่อว่าให้มันได้ออกแม่แพร่ลูกให้มันได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่สายมัดก้นตะกร้าครับพี่น้อง มัดก้นตะกร้าแบบนี้แหละครับ เอาลวดมัดก้นตึงใส่กับไม้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ตะกร้าเฮาเก่า ตาหน่วยเก่า หน่วยฮ้าง หน่วยชำรุดแล้วกะ เฮาบ่ได้ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอามาทำประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ เอามาทำเป็นทำรังไข่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาก็หาใบไม้ใบไหลใบไผ่ใบยางพารานี่พี่น้องมาใส่ครับพี่น้อง มาใส่รองตะกร้าครับพี่น้อง ขอให้บ่มีฝนมาถืกมาหยังครับพี่น้อง ไก่มันก็จั่งค่อยสิไข่ดีครับพี่น้อง นี่ครับพ่อใหญ่สายกำลังแปลงนะพี่น้องเด้อ กำลังแปลงฮังแปลงรังให้ไก่ครับพี่น้องเด้อ มันจับเบิ่งมันบ่กอยบ่หยังแล้วก็ครึ่งก็ใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ พ่อใหญ่สายก็อยู่นำฮั้วนำสวนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ บักกะดิ่งบักกะโลงให้พ่อใหญ่สายได้เด้อครับ พ่อใหญ่สายก็คนบ้านๆ คนฮั้วคนสวน คนทำมาหากิน ก็หากินอยู่กับไฮ่กับสวนนี่แหละครับพี่น้อง อยู่กับบ้านเฮ็ดเวียกเจ้าของครับ เป็นลูกจ้างเจ้าของเนาะ ทำสบายๆ ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร ทำสบาย งานของเราครับ งานของเราเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขายก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ยามนั้นก็มีหลายก็เอาไปขายครับพี่น้อง ไก่ครับ เป็นไก่เนื้อใช่แล้วครับเนาะ ไก่เนื้อ ครับ พ่อใหญ่สายก็อยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง พอปานนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่เด้ ใส่สี่หน่วยครับพี่น้อง สี่ตะกร้า สี่ใบครับ สี่ใบแล้วพ่อใหญ่สายจะเฮ็ดเต็มไปแล้วครับนี่ เฮ็ดจักหกหน่วยครับพี่น้อง หกหน่วยนะครับ นี่ตะกร้า บัดนี้ก็เอาถุง เอา นี่ครับพี่น้อง เอากระดาษก็ได้ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายเอาเตรียมกระดาษไว้นี่ครับนี่ อันนี้ก็รกไก่นะพี่น้องเด้อ นี่ครับบรรยากาศ อยู่กับรกไก่ พ่อใหญ่สายเฮ็ดรกไก่สามรกพุ้นนะพี่น้อง อันนี้รกหนึ่ง แต่ว่าอยู่ในที่มุงที่บังเป็นหลังคาอันเดียวกันครับพี่น้องเด้ อันนี้รกหนึ่ง อันนี้รกหนึ่ง อันนี้คอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่คอกหนึ่ง นี่ก็คอกหนึ่ง ในเล้าเดียวกันนะครับ เป็นสามคอกครับพี่น้องเด้ นี่ครับ นี่คอกหนึ่ง อันนี้ก็คอกหนึ่งพี่น้อง นี่เด้ คอกหนึ่ง สามคอกครับพี่น้อง แบ่งกันอยู่ครับพี่น้อง ไก่ประมาณจัก 30 ตัวนี่แหละพี่น้อง ก็บ่หลายดอกนี่เด้ อันนี้ก็คอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่เด้ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ นี่คอกหนึ่ง อันนี้พ่อใหญ่สายที่เอาอันนี้ไปใส่แล้วพี่น้องเด้อ นี่เอาพ่อใหญ่สายเอาอันนี่ครับนี่ พ่อใหญ่สายเอาขี้กระดาษครับ กระดาษที่เขาตัดถิ่มเป็นฝอยครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่พี่น้องนี่เด้ นี่กระดาษครับ กระดาษพี่น้องนี่เด้ กระดาษ นี่พ่อใหญ่สายเอาใส่ครับนี่ ใส่นี่ครับพี่น้องนี่ ใส่ครับนี่ ใส่นี่ครับนี่ ใส่นี่ฮองไว้ ฮองจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮองหลายเพิ่นว่านะ ฮองอันละน้อยครับ อันละน้อย คันใส่หนาแล้วมันสิบ่ไข่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าตามตำราว่าซั่นครับ เพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องนี่เด้ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่บ่ให้มัด ซั่นละครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจพ่อใหญ่สายนะครับ บักกระดิ่งบักกะโลงเลยนะครับเด้อ อันนี้ครับบรรยากาศ นั่นเถียงนา อยู่กับไร่กับสวน อันนี้ก็คอกไก่เล้าไก่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม หวัดดีครับ นี่รกไก่ครับ คอกไก่ รังไก่ครับ รังไข่ รังไข่ หวัดดีครับผม